ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะตัวนู้นไปไหนเนี่ยทุกคนตกใจบังตะปิดทีเดียวศูนย์เลยเดียว
Sorry ass D J.
โยเซฟสวัสดีครับที่ผมบังเอียดเซียนปลากัด หลังจากที่เรียนไม่ลงคลิปปลากัดเป็นสิบวันนะทุกคนช่วงนี้ลงสิบวันลงครั้งลงครั้งนะ แต่ว่าก็จะพยายามทำเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้ได้ข่าวแว่วๆมาแล้วแหละว่า มีแล้วนะทุกคน ปลากัดอมไข่มีคนเจอแล้วนะบังเอียดก็ต้องกลับมายอกหลาทุกคนวันนี้บังเอียดเอาเบ็ดนี้มาทุกคนนี่ปลากัดอมไข่เราต้องตามให้พบสักทีนะหลาย อี พี เลยไม่พบสักทีนะ แต่บังเอียดเห็นแล้วนั้นบังเอียดต้องจับให้ได้นี่ คือมันไม่มาเนี่ยเดี๋ยววันนี้บังเอียดเอาไก่มา มาล่อคือถ้าบังเอียดเดินซ่อนหมดเนียน ไม่รู้วันไหนได้พบแต่ล่อนี่สักวันเลยมันน่าจะออกมาบังเอียดว่าวันนี้บังเอียดเอาไก่สดมาทุกคนอ่า เรามาทำเหยื่อมาดูว่าเราจะเห็นปลาอะไรบ้างเราจะได้เจอปลากัดอมไข่หรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยกันนั่นนิ้วบังลงไหมตะไม่บังนะโอเค มาทุกคน มาดูกันสิว่าวันนี้มึงจะเจอไหมปลากัดอมไข่ แต่ตากล้องถ่ายปลาด้วยนะตากล้องนะ ยกไปเลยดิ ยกไปเลยโอ้โหมากันลุมหมดเลยเนี่ย เอฟ ซี อะไรเนาะโอ้โหนี่แหละนี่ ทุกคนได้นะนี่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 โอ้โหโอ้โหได้นี่โอ้โหมากันเล็กๆหมดโอ้โหทุกคนดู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  เดี๋ยวถ้าตัวใหญ่มาเดี๋ยวเราควิดเลยเดี๋ยวโอ้โหทุกคนดู ดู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  มาตากล้องเงียบถ่ายเองก่อนก็ได้มา เดี๋ยวค่อยค่อยถ่ายเดี๋ยวพอไหวนู้นเลย โอ้โหซูมแล้ววันนี้ซูมมากเลยนะตากล้องนะ โอ้จริงนะ นี่ทุกคน นี่คนโอ้โหมาดูกันว่ามันจะมาไหมนะวันนี้ ปลากัดอมไข่ของจังหวัดกระบี่ มึงจะเจอหรือเปล่ากับที่นี่ที่ไหนมึงก็ไม่บอก มาดูกันวันนี้น้ำใสสวยมากมาดูกัน ว่ามันจะมาไหม มึงเห็นว่าน่าจะมาแหละ ไม่รู้มาตัวใดแต่ว่า ตอนนี้มาเยอะมากทุกคนไม่รู้ปลาอะไรต่อปลาเลย มีหลายสายพันธุ์มากตรงนี้มึงเห็นซูมมาไปเลย เห็นไหมทุกคน พอซูมมานี่เราเห็นชัดหมดเลย แต่ซูมสองไปก่อน เราดูมุมกว้างไปก่อนดูมุมกว้างวันนี้ไปก่อนนะ ดูมุมกว้างวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวพอปลามาเดี๋ยวโอ้โหตัวนั้นมาแล้ว โอ้โหตัวนั้นยังสวยทุกคนน่าจะเป็นพ่อพันธุ์ อือหืออือหือ อือหือซูมสองดีกว่าเพื่ออะไรก็เห็นชัด โอ้โหทุกคนดู เดี๋ยวมันน่าจะมาแหละพ่อพันธุ์มันทุกคน อือหือ นี่ทุกคนมันรู้มันค่อนข้างน่าจะชอบนะ กับไก่นะทุกคนไก่สด ปลานี้ค่อนข้างน่าจะชอบ อะไรอ่ะ จริงตัวตึกเออตึกแค่ไหน เอฟ ซี บอกว่าเจอตัวตึกเลย ตอนนี้เราล่อมันมาทุกคน ล่อมันอยู่สักสามวัน เดี๋ยวมันมาก่อนมันจะท้ายเลยว่ะพันนี่วะนะ โอเคเดี๋ยวอะไรก่อนที่ว่ามาไหม ใครวิ่งอ๋อไม่ใช่ ไหนตัวถึกอยู่ไหนแล้ว ถึกไหนถึกเท่าไหนอ่ะ จะเดินดีๆนะลูกเออไอ้นู้นรถเยอะ แต่มันจะล่อตัวใหญ่มาเลยที่โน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 มาแล้วตัวนู้น โนตัวนู้นสวยมากเลยตาโน โนโน โนโน โนโนโนอืมศูนย์ปอนอ๋อไปติดไอ้นั่นน่ะ อือเรียบร้อย อือมาสิลูก มาสิลูก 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 น่าจะอยู่ในหนึ่งลูก หนูเอาตะกร้าไปเลยหนู ตาเจ้า อือ อือเอาถ่าย ตอนนี้เราย้ายลาโบก่อนทุกคนตรงนี้ไม่ผ่านตอนนี้เราทำการย้ายลาโบนะทุกคนเราต้องหาที่ที่ว่า มันน่าจะอยู่นะทุกคนมาดูกันว่าจะเจอตรงไหนนะทุกคนมานี้น้ำค่อนข้างใสน่าจะมีเดี๋ยวเรายั่วอะไรก่อน โอเคทุกคนตอนนี้เรายั่วมาแล้วยั่วมาแล้วคูณสองไปเลย โอ้โหมาเต็มเลยทุกคนอือโอ้โหตัวนั้นอย่างสวยทุกคนสี สวยมากทุกคนโอ้โห โอ้โหทุกคนเดี๋ยวเมจะถ่ายดู อือโอ้โหโอ้โหเยอะมากทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะถูกใจปลา ปลาก็มากินเยอะมากดูทุกคนสีสันสวยงาม อือทุกคนดู น้ำหวยเทือนหมดเลยเนาะโอ้โหอะไรตัวนั้นทุกคน สวยนะทุกคนเลย โอ้โหทุกคนดูดู ดูทุกคนอืออือเดี๋ยวมันจะตักขึ้นแต่ตรงไม้ดูนะ เดี๋ยวดูทุกคนว่ามันจะมาไหมนะพอตัวแดงเข้านะตักเลยตานะ มาแล้วทุกคนตอนนี้ มาแล้ว มาแล้วตักเลยบังตะตักได้ไหมเดี๋ยวอะไรที่ โอ้เนยบังตะตักได้ไหมตัวแดง ไม่ได้ทุกคนได้ตัวอื่นเอาใส่น้ำเลยลูกพี่ ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำมามาเดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนมาเงียบใส่น้ำให้ไอ้น้องๆถือเดี๋ยวมึงจะตักให้ดูเลย เดี๋ยวให้ตัวนู้นมาก่อนทุกคนตัวสวย ไปไหนแล้วบังตะตัวสวยตัวนี้ไหม ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เหรอ ตัวสวยนู้นไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะตัวนู้นไปไหนเนี่ยทุกคนตกใจบังตะผิดทีเดียวศูนย์เลยทีเดียว เดี๋ยวดูก่อนนะมันมาก่อนนะทุกคน ตัวนู้นค่อนข้างจะสีสวยมากนะทุกคน นี่ทุกคน ตัวในลาวตรงตัวนั้น อ่าน้องน้องมาแล้วมึงตะมาแล้วมึงจะทำเอง เดี๋ยวลากมาทุกคนดูดูดูมาแล้วมึงตะเตรียมยก เอามึงตะถือนี่ก็ได้เดี๋ยวมึงยกเอง เอาถือยกยกไว้มึงตะถือยกยกไว้ ถือยกยกไว้มึงตะถือยกยกไว้ ยกอะไรยกยกเออยกมันกำลังจะมาแล้ว อันนั้นนะ มันกำลังจะมาแล้วยกยกยก ยกยกยก ยกอีก ยกไปที่มันเลยยกไปที่มันเลย เออแล้วก็ลากมาโยนไปแล้วแล้วก็ลากมา โยนไปแล้วก็ลากมาโยนไปที่ปลาแล้วก็ลากมาเออลากมาเออลากมาเออลากมา ลากมาโยนไปแล้วก็ลากมา
Dạ dạ.
เอาแล้วก็ลากมาลากมา นั่นนะมันจะมาแล้วตะโยนไปที่ปลานู่น อืมนะมันจะทำเองทุกคนดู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  ดูคนนั้นนะเอาหน่ามาแล้วทุกคนพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์มาแล้วทุกคน เอาหน่าพ่อพันธุ์มาแล้วทุกคนตะเตรียมเตรียมพร้อมตัก เดี๋ยวเงี้ยเดี๋ยวเงี้ยลากมาให้ เดี๋ยวพอมันเข้ามานี่ตักเลยนะเดี๋ยวนะ โอ้พ่อพันธุ์ทุกคนมาแล้วมาแล้วทุกคนพ่อพันธุ์ มาแล้วทุกคนโอ้โหตัวนี้หดหนอดมาแต่หน่อย โอ้โหตัวนี้มาแต่หน่อยตะเอาตัวนี้ขึ้นก่อน โอ้โหเอาตัวนี้ขึ้นก่อนใส่ก่อนตัวนี้
Đây đi.
ได้ปลาตัวนี้ด้วยทุกคนโอ้โหปลาสายพันธุ์ใหม่เอาเอาใส่ถุงใส่ถุง
À đấy là tí xong rồi.
ไม่รู้ไม่รู้ใส่ใส่ไปก่อน
Họ viền nhá.
โอเคมาดูกันว่าสีสวยไหมนะทุกคนมา มาเลยก่อนดิ อือทุกคนโอ้โหยังสวยทุกคนตัวนี้ สวยนะทุกคนดู โอ้โหดูทุกคนโอ้โห อืมใส่ไป
Ba nó cái tài gì
อะไรกันไหน
nu phải nu.
อ๋อ โอ้โหทุกคน นี่เราได้มาสวยนะเดี๋ยวมาดูเราตักตักใหม่ทุกคนเอาถือลูกพี่
Bị giết tuấn, bị giết tuấn.
เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวแดงนั้นจะเข้ามาตอนไหนนะทุกคนเพราะตัวแดงนั้นสวยมาก สวยกว่าเพื่อนทุกคนตัวแดงนั้นโอ้โหตะมาแล้วตัวแดงนั้น ตะตะตัวแดงนั้นว่าไง ตัวแดงนั้นว่าไงตะเตรียมพร้อม ตะเตรียมพร้อมตัวแดงนั้นว่าไงเออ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  เออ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 อืม มาดูนะว่ามันจะเข้ามาไหมทุกคน มันจดจดจ้องจ้องอยู่นะตัวนี้มันมันพ่อพันธุ์นะทุกคน อืมมันพ่อพันธุ์ มันพ่อพันธุ์ทุกคนมันจดจดจ้องจ้องอยู่โอ้พ่อพันธุ์มาแล้วทุกคน พ่อพันธุ์มาอีกแล้ว อืมรู้ทุกคนพ่อพันธุ์มาแล้วตะระวังนะ พ่อพันธุ์นั้นโอ้ โห
Ta bà căng.
ใช่ปลากั้งพ่อพันธุ์นั้น โอ้พ่อพันธุ์ตัวนั้นมาเร็ว มาทุกคนเราจะตักพ่อพันธุ์นั้นขึ้นมานะทุกคนโอ้โหพ่อพันธุ์ อืมตะเตรียมตักนะ
Bây giờ cóมาแล้ว
โอ้โหศูนย์เลยวิ่งศูนย์เลยพ่อพันธุ์
ขอให้ผู้นัง
เออนั่งก่อนนั่งก่อนลูกพี่นั่งก่อนมันตกใจ อืมมาดูกันว่ามันจะมาอีกไหมนะทุกคน พ่อพันธุ์ไปไหนแล้ววิ่งศูนย์เลย อือ พ่อพันธุ์ทีเดียววิ่งศูนย์เลยตัวนั้นมา ไม่รู้มาจากไหน มาทีเดียววิ่งศูนย์เลยทุกคน อืมตอนนี้เรายกอยู่สามสิบวัน สรุปว่าตัวแดงนั้นศูนย์พ้นเอามังตะถือดีกว่าเงี้ยยกเองดึงเองดีกว่าเอาถือได้ถือได้นี่ถือกล้องถือกล้อง โอเค ถ่ายไปที่ปลานะ เออเดี๋ยวเอาสองตัวนี้ขึ้นก่อนดีไหม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ไหมนะ ตัวแดงนั้นจะมาไหมนะทุกคนดูมาดู มาดูกันนะทุกคนโอ้โห มันลีลามากนะทุกคน ดูว่ามันจะลีลาไปถึงไหน ไปไหนแล้วไม่รู้แต่ว่า
เสียงน้ำ
ไหนแล้วตาตัวแดงนั้นไปไหนแล้ว อือหือ อือหือ น่าจะสูญแล้วทุกคนย้ายมาตรงนี้หลามา เรามาดูตรงไหนดีมั้งตะ ตรงนี้หลามา เดี๋ยวเราดูก่อนดูละเราก่อน อืมค่อนข้างจะ น่าจะมีกันนะครับตัวนะ โอ้โหใช่ใช่มีมีมีทุกคน มีเดี๋ยวมันจะเรียกมันมา อืม เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเรียกมันมานะทุกคนโอ้โหนู่นวิ่งผ่านหมดนะ โอ้โหนู่นมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้วโอ้โหมาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้วทุกคนโอ้โห นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยตะ นั่ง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  แต่มันตกใจมาทุกคนมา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  ไปไหนมาแล้ววะ อือหืออือหือสวยมากตัวเล็กนี้โอ้ยตัวเล็กนี้โคตรสวยอะ สวยไหมตะ
สวย
สวยจริงเหรอหัวเกือบเปียกแล้วนี่ตะ ตรงนี้วะ นี่วะนี่วะ โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นู่นทุกคนตัวใหญ่อยู่นู่นตะมาเร็ว นู่นมา มาแล้ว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 ตะว่าได้ไหมตัวนี้ อือหือ อือหือโอ้ตัวนู้นก็โยยเขานี้ก็โยยโยยเพ่อือหือ โยยเพ่ทุกคนโอ้โหมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตะมาแล้วนู่นวิ่งอยู่รอบนอกเพ่ วิ่งอยู่รอบนอกเพ่ วิ่งอยู่รอบนอกเพ่ตอนนี้ วิ่งอยู่รอบนอกเพ่ วิ่งอยู่รอบนอกจะมาแล้วทุกคน มาไหมเดี๋ยวได้ที่ อือหือ อือมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วเต็มเลย มาแล้วเต็มเลย เดี๋ยวเราก็ยกเลยมันมาเชื่องก่อนนะตานะ โน่นโน่นมาแล้วตามาแล้ว มากันแล้วก็เอหมด อย่าเว้ยช่วยเจ้านะ นัวโอ้หลักตัวช่วยนะเต้าเออ คอยเลยเงินยกทันไหมเดี๋ยว ตัวนั้นตัวนั้น ตัวไหนเนี่ยตัวตัวนั้น อ๋อมาแล้วตาตัวนี้ตัวนาด
เด้อ
โอ้โหตัวนี้ตัวนาดตา โอ้โหตาตัวนี้สวยนาดตา
นะ
โอ้โหตาตัวนี้สวยนาด ตาสวยนาดตัวนี้โอ้ย
โอ้สวยสวยสวย
โอ้ย โอ้ยสวยนาดทุกคนดู เดี๋ยวเจ๊ดูนะว่าสวยยังไง มาทุกคน มาดูทุกคนตอนนี้ โอ้โหตาดูนี่ทุกคน นี่ตานี่
อืม
โอ้โหนี่ตาสวยไหม้
โอ
โอ้โห สีแบบนั้นเลยเหรอ ชัดไหมตา ชัดเองนะ โอ้โหสวยไหมตา
สวย
สวยจริงปิ้งนี่นะดิอย่าตายแล้วดิ ว้า ว้าตัวนี้ คน สวยยังๆเลยตัวนี้ นี่ไม่ใช่ปลากัดอมไข่ที่เราเจอแต่มันเจอปลาอะไรก็ไม่รู้สวยนะจริงเป้ง โอเคโอเคคลิปนี้เราก็ไม่เจอปลากัดอมไข่เหมือนเดิมได้แต่ปลาพวกนี้ได้หลาย เอฟ ซี เออฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามในคลิปอื่นเพราะไม่เห็นเอาปลานี่ไปเพาะพันธุ์ก่อนสวยจิกเป้งมาเป็นปื้สวย